ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าคนไม่จน คนไม่จน ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ จึงเรียกว่าคนไม่จน ดูก่อนภิกษุ ที่เรียกว่าคนไม่จน ก็เพราะโพชฌงค์เจ็ด อันตนเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน คือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูก่อนภิกษุ ที่เรียกว่าคนไม่จน ก็เพราะโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล อันตนเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว